สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับบาส Suzuki เควินมอเตอร์นครสวรรค์นะครับ วันนี้บาสจะพามาชมรถรุ่น Suzuki XL7 นะครับ เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ แต่ถ้ามองหาเทคโนโลยี มองข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงความคุ้มค่ากันนะครับสำหรับ Suzuki XL7 นะครับที่ละ ที่มันมีอะไรคุ้มค่าบ้าง เดี๋ยวบาสจะพาไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเลยนะครับโคมไฟหน้านะครับจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับหลอด แอล อี ดี นะครับมี Daytime Running Light มาให้นะครับมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับมีเส้นสายคิ้วโครเมียมตกแต่งให้ดูความสปอร์ตหรูหราเพิ่มมากขึ้น มี ไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ ลายแม็กนะครับจะเป็นลาย two-tone พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ส่วน ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ XL7 มีตัวเดียวนะครับก็คือตัวท็อปก็มี คือตัวเดียวเลยมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับส่วนมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ มี keyless มาให้ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับเปิดรถปิดรถล็อกรถนะครับ อ่าส่วนภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับพับไฟฟ้ากระจกออโต้ ขึ้นลงออโต้ด้านคนขับนะครับ ปุ่มกดสตาร์ท แอร์ออโต้จอสัมผัส สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth นะครับมีให้หมด แล้วก็ แอร์จะเป็น แอร์ออโต้ระบบอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวฮีตเตอร์นะครับช่วงนี้อากาศหนาวแล้วมีฮีตเตอร์มาให้นะครับแล้วก็ช่องทำความเย็นแก้วน้ำนะครับ <coughs> มีที่พักแขนให้นะครับเบรกยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับโอเค เบาะนะครับส่วนเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตรงตรงกลางเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังนะครับเบาะปรับสูงต่ำได้นะครับมีราว หลังคามาให้นะครับ อ่าต่อมาเบาะแถวสองนะครับเบาะแถวสองเนี่ยสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับแล้วก็สามารถขึ้นลงเบาะแถวสามได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มีแอร์แถวสองให้นะครับแอร์แถวสองเนี่ยจะเป็นระบบทำความเย็นด้วยนะครับเรียกว่ามีตู้แอร์อยู่ที่แถวสองนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโบแอร์เฉยๆนะครับมีระบบทำความเย็นให้ด้วยนะครับ อ่าโอเค ต่อมานะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายไฟหรี่จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีคาดท้ายโครเมียมให้นะครับ ตกแต่งด้วยสีดำให้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ล้ออะไหล่นะครับล้ออะไหล่จะเป็นล้อแม็กนะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะครับขอบสิบหกเหมือนคู่ตัวเลยนะครับเบาะแถวสองนะครับสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้แถวสุดท้ายพับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ กล่องเก็บของนะครับ เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ไม้อัดอ่า ส่วนตัวนี้นะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ถึงแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็จะมีพวกระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ Traction Control นะครับมีให้ครบ Hill Hold Control มีให้หมดนะครับ ถือว่าระบบความปลอดภัยจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับอย่างที่บาสบอกครับรถคันนี้เน้นคุ้มค่านะครับไม่เน้นเทคโนโลยีเยอะนะครับแล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะใช้รถคันนี้ในระยะยาวสัก สิบปี สิบเอ็ดปี สิบสองปีผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับเหลือๆนะครับ อ่าโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับ ออปชันของ Suzuki XL7 นะครับเป็นออปชันเป็นออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าพูดถึงเทคโนโลยีเขาอาจจะน้อยนะครับก็ก็ต้องแลกกันนะครับระหว่างดูแลรักษาง่ายหรือว่าต้องการเทคโนโลยีเยอะนะครับโอเคสำหรับวันนี้บาสก็จะมาปิดท้ายด้วยคันที่บาสพาชมเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะคือตัวนี้เป็นราคาที่ที่เราสั่งมาก่อนที่จะปรับราคานะครับซึ่งในคลิปนี้บาสก็จะมาบอกเลยว่าราคานี้มีคันเดียว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ส่วนลดพิเศษด้วยให้ แปดหมื่น บาทนะครับเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับใครสนใจทักมาหาบาสเลยนะครับแล้วก็ฝากอีกอย่างครับฝากช่วยกด Subscribe ช่อง YouTube บาสด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากสำหรับวันนี้บาสขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ